จากภารกิจในการค้นหาผู้สูญหายในจุดที่เกิดเหตุตึกถล่มลงมาอีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมครับต้องหยิบมาเตือนกันเป็นข้อมูลนะครับเพราะว่าล่าสุดมีข้อมูลจากนักวิชาการออกมาเตือนว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นจะต้องระวังเรื่องของเหตุแผ่นดินไหวนะฮะซึ่งสิ่งที่ต้องระวังแผ่นดินไหวนี้คือแผ่นดินไหวจากยักษ์หลับอีกสองแห่งด้วยกันหลังจากที่ยักษ์หลับอย่างเช่นรอยเลื่อนสกายตื่นแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ศาสตราจารย์เป็นหนึ่งวานิชชัยนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยแผ่นดินไหวสำนักงานการวิจัยแห่งชาติครับได้เปิดเผยนะครับว่าการเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่เมืองมันดาเลย์ประเทศเมียนมาเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาจากการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อนสกายนั้นไม่ใช่ครั้งแรกครับ เพราะเมื่อ หนึ่งร้อยสิบสาม ปีก่อนก็เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับโดยแผ่นดินไหวในครั้งนั้นทำลายเมืองมันดาเลย์ทั้งเมืองเช่นเดียวกันซึ่งรอยเลื่อนสกายนี้มีแนวยาวตั้งแต่เหนือจรดใต้ยาวเป็นพันกิโลเมตรผ่ากลางประเทศเมียนมาจากเมืองบันดาเลเนปิดอร์เฉียดมาที่ย่างกุ้งแล้วก็ลงไปที่ทะเลเป็นรอยเลื่อนหนึ่งในสามที่โลกจับตาครับว่าหากเกิดการเลื่อนจะส่งผลกระทบรุนแรง ทีมวิจัยได้มีการประเมินสถานการณ์เอาไว้ครับเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับว่าหากเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่เมียนมาจากรอยเลื่อนสกายจะมีการสั่นสะเทือนที่รุนแรงมากครับแล้วก็จะกระทบกับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งเป็นแอ่งดินอ่อนยักษ์นะฮะทำให้แรงสั่นสะเทือนเพิ่ม สามถึงสี่ เท่าโดยโยกอย่างช้าๆในลักษณะโยกไปซ้ายขวาต่างจากการสั่นไหวบนพื้นที่ที่ไม่ใช่ดินอ่อนซึ่งตึกสูงครับจะรับรู้ความสั่นไหวได้รุนแรงมากทีนี้นอกจากรอยเลื่อนสกายนี้ที่กระทบกับกรุงเทพมหานครแล้วนะครับศาสตราจารย์เป็นหนึ่งยังเตือนบอกว่ามีอีกสองโอกาสครับ ที่หากเกิดแผ่นดินไหวจะกระทบกับกรุงเทพมหานครคือแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดถึง เจ็ดจุดห้า ที่จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งมีรอยเลื่อนขนาดใหญ่ครับแม้ว่าขณะนี้เนี่ยยังอยู่ในสภาพหลับอยู่ก็ตามแต่หากฟื้นขึ้นมาจะเกิดแผ่นดินไหวในระดับที่ส่งผลกระทบต่อกรุงเทพมหานครได้เนื่องจากว่าระยะห่างเพียงแค่สองร้อยกิโลเมตรเท่านั้นและยังต้องระวังแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดห้า ถึง เก้า นะฮะก็ถือว่าเป็นขนาดที่รุนแรงที่บริเวณแนวแผ่นเปลือกโลกมุดตัวในทะเลอันดามันที่แม้ว่าจะห่างจากกรุงเทพมหานครมากกว่ารอยเลื่อนสกายในเมียนมาแต่ว่ารอยเลื่อนนี้ครับมีศักยภาพเกิดแผ่นดินไหวได้มากถึงขนาด แปดจุดห้า ถึง เก้า อย่างที่บอกผลกระทบก็จะรุนแรงไม่น้อยกว่ารอยเลื่อนสกายทั้งสามสถานการณ์นี้นะครับ ทีมวิจัยประเมินเอาไว้แล้วครับว่าจะเกิดขึ้นแต่ไม่สามารถระบุได้ว่าจะเกิดในวงรอบกี่ปีซึ่งอาจกินเวลาวงรอบเนี่ยเป็น สามร้อย สี่ร้อย ปีได้นะ ขณะที่กรมทรัพยากรธรณีครับ ได้มีการรวบรวมกลุ่มรอยเลื่อนในไทยนะครับโดยมี สิบหก รอยเลื่อนส่วนใหญ่พบอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือและมีบางส่วนครับอยู่ทางภาคตะวันตกและภาคใต้บางรอยเลื่อนเพิ่งจะทำให้เกิดแผ่นดินไหวภายในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาอย่างเช่นกลุ่มรอยเลื่อนพะเยาที่เพิ่งเกิดแผ่นดินไหวล่าสุดเมื่อปี หกสอง ที่จังหวัดลำปางระดับ สี่จุดเก้า และกลุ่มรอยเลื่อนแม่ทาครับเกิดเหตุแผ่นดินไหวล่าสุดเมื่อปี หกสอง ที่จังหวัดเชียงใหม่ระดับ สี่จุดหนึ่ง ขณะเดียวกันก็ยังมีรอยเลื่อนอีกจำนวนมากครับที่ยังไม่เคลื่อนไหวในช่วงหลายปีที่ผ่านมา